ทที่การทางด้านการเมืองนี่แห้งหายากหลานนักทิทยาการเรื่องต่อสูนี่แห้งหายากเลยที่เขาประสบการณ์อันนี้เขาได้จ้างเราออก YouTube เราออก Facebook เราแชทเราไลน์ Chat, ลออกปานย t u b e ให้เขาได้ฟังให้เขาได้ยินให้เขามีกำลังใจให้เขามีความคิดเขามีสติปัญญาเพื่อขยายออกไปเพื่อเป็น พลังของเขาใส่ให้มันเกิดมาเกิดผลเพื่ออนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานบ่ให้เป็นทาสของพวกเหล่านี้งูแล้วว่ะเตือนภัยมาก่อนแล้วว่ะเขาจะเป็นหนีเป็นศิลหนีศิลน่ะมันจะผูกหมัดจอกเขาให้อยู่ใต้อำนาจเขาและให้เป็นทาสเขาใส่หนีใส่ศิลของเขาไปผูกหมัดระชาชนล่าให้เป็นหนีทางประเทศให้เป็นทาสของชาติอื่นคนลาวบ่เคยเป็น กรรมกรอยู่ชาติอื่นเดียวนี้ตกเป็นกรรมกรของชาติอื่นตั้งแต่ก่อนเขาเห็นตั้งแต่เมืองไทยไปขายให้งานอยู่ซาอุจ้างไปเป็นหมื่นเป็นแสนเอาให้เอาหน้าไปจำนองจำนำฮัลโหลฮัลโหล ว่าแล้ว i ิ o ิย p ิสยุคีเป็นอะไรไิขอโทษดังนั้นพี่นอ้องในเมื่อว่ะเขาหูแล้วเขาเข้าใจแล้ว เขาได้ฟังโดนดแล้วถามลูกสุทลาวเหตุจางไดลูกก็บอกไปบวดแล้วการต่อสู่สมัยใหม่นี้เขาใส่มีเดียเขาใส่มีเดียกระแสพลังอำนาจมวลสนข้อมูลเหตุผล เพื่อลูกเพื่อล้านผู้เกิดมาภายสอยลูกลลหลานเล่าในแผ่นดินเห็นแล้วมันถุกมันยากลุงน้ำตาตกลุงคิดถึงลุงห่วงใยลุงเข้าใจแต่ลุงจะสอยบัรุกคุให้วิทยากทุกอย่างได้บ่บได้มีแต่เปลี่ยนการปกครองจังสมีนโยบายเพื่อประสาสนุน พัฒนาเป็นประชาธิปไตยยังสิเข้ากับโลกได้ยังจะมีมาตรฐานสากลได้คู่มือนี้การปกครองลาวบบได้มาตรฐานสากลบว่าด้านใดก็บบได้จักแนวตกเกตวัตถุแนวบ่ได้ระดับอยู่ในอำนาจไปเป็นวันวันนั่งทับตั้งไปเป็นวันวันบได้มีทางออกอันใดทั้งสิ้นมีแต่ขอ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 ,ขอ,ขอทานอันใดก็มูมาให้และสนเซยดีใจ การแก้ปัญญาความคิดบบมีคั้นว่าลงทึนก็เอานายนมาข่มเหงคนบมเมนเอาขึ้นตัวเองมาลงตัวเองเป็นขึ้นเองบอให้คนอื่นมาลงขึ้นแล้วเขาเก็บเงินหนีจากประเทศต็กินน้ำใต้ศอกเขาก็คือลุงเบ้า,า้าด้ตั้งห้านขายกระเมนคนเขาคนเจ๊กคนเช่นซีเมนลาวต่ำสินค้าเหม็นของเขากระตาม แต่คอยเอาซื้อมาหาคอยต้องขายสิบเงินกีบก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนแล้วเวลาเข้าไปได้ต้องเปลี่ยนเมือ่อใดอาจจะเป็นเงินเอเซียนไดอาจจะเป็นเงินเอเอซีดลุงงว่าวเลยนี่วาเงินนี่นะบ่มีแล้วเงินกีบนอาจจะเป็นเงินอาเซียน เงินไทยลาวนี่นะเริ่มต้นจากเงินของไทยลาวนี่ก่อนเบื้องต้นอาจจะใส่เงินบาทสกุลเงินบาทก่อนก็ได้แล้วต่อมาจากปฏิรูปเป็นเงินอาเซียนเห็นบคือเงินยูโรเห็นบอกเขาใส่เขาก็ะิบเงินเออเอ,เอราซีเห็นบห เขา e เอราซีเขาเขายูโรเขาเขากับยูราซีเห็นบหมยูเรเซียว่าสันไปเงินย e ูเรเซียเนาะฉันสีเป็นเงินกี่เงินบาตั้งศูนย์กลางผลิตรวบเห็นบหมคำประกันจากโลกประเทศไทยจะเลื่อนอยู่แล้วดิถ้าเจ้าพ่อม,มุสุแนลดิเห็นบหม เขาก็ต้องเียนหูจากข้าาแม่แล้วเทียงแต่เขาหูจากบุนใส่ส,ส,สิมันพร้อมเบิดทุกอย่างเลยนะโลจิสติกถนนโน,นทางดินดอนตอนหยาการกาเกษตรการค่าข้าาพ้อมกว่าเขา เขาต้องเฮียนนํำขัดเจ้าเขาต้องย่อมเสียเปรียบไปเฮียนอยู่มหาลาัยขอนแก่นไปเฮียนอยู่มหาลาัยอุดอรไปเฮียนอยู่มหาลาัยสารครามเป็นจุดสุดการการศึกษาเห็นไหมต้องสวยเหลือให้ได้การศึกษาพัฒนาส่วนเวียงจันนี้ก็ต้องพัฒนาขึ้นให้มีมหาลาัยจักสองสามแห่งขุ้น อันนี้แหละพี่นอ้องดังนั้นแหละขอให้ลูกลาเล่าน,านี้พากกันเข้าใจเนาะะมือนี่ป้ามาสัญญาแล้วว่าสิไปสักยามือนี้ไปสี่ไปซื้อก่อนเดอ้อเข็มที่สามแล้วมือนี้ดังนั้นจังหวะป้ามาสัญญาเมื่อกี้นี่ว่าจะโดนเลยเดอร์ว่าจนไปสักยามือนี้ก็ขอจบยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะมือนาจังสิมา่อ และขอให้ลูกหลานขยนายท่านาทีตรงนีง้วยความภาคภูมิใจและ,ะคิดถึงอนาคตวลาเขาได้ลูกขึ้นมาเกิดลูกขึ้นมาล,ลูกเขาสิอยู่ในเศรษฐกิจแบบนี้บอลูกเขาสิอยู่ในความอาธรรพแบบนี้บอหรือเขาจะอยู่แบบลุ่มสุนทรราชเราไปเจอความห่างความมีความเจริญก้าวหน้าแล้วขนนะนี่ประเทศเขาพัฒนาแล้วไปเราไปเจอความเจริญพัฒน,น,น,ละละน,นาโลดควเจริญไป้ำเขารูดนนัเขาอยากเป็นแบบนั้นบอเขาก็ต้องด้คิดแต่เดี๋ยวนี้บรมนัทมัน ลามันสวยแล้วเท่าแล้วจะมาคิดมันบบไม่เห็นเลยต้องคิดแต่ตอนเท่ายังหนุ่มนี้และสร้างตอนนี้ร่วมกันตอนนี้ศึกษากันตอนนี้พี่น้องลาวไทยสองภาคฟังให้มีความสามัคคีและศึกษาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพราให้มีอนาคตร่วมกันและมีความสันติสุขโดยเถินเพระกขับใจขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญท่านศุนทราบบเมือบโบ่บเมือยก่ความเห็นแก่ตัวก็คือสิเมื่อยเนาะทาน เฮสมิดแต่ว่าในเมื่อคิดถึงคนอื่นเพิ่นถึงลูกทลานเขาต้องเสียสละเขาต้องอุทิศตนเพื่อคนอื่นข้าพระเจ้านี่เหตุจนว่าลมหายใจหมดสุดท้ายคือแห้งขึ้นกันขนาดอนุเจ็ดสิบยังเหตุกุนกุนเหตุด้านเหตุนี้เหตุเท่าที่เหตุดได้เหตุน้ำวัดน้ำวาน้ำสังคมน้ำเพื่อนน้ำจานน้ำอยู่ใส่กบบระบิยุ่นได้เศ้าเหตุจนเหตุจนบบมีลมหายใจเนาะคำว่าเมื่อยนั่นโบมี เพราะว่าวบาได้เอาความเจ็บความปวดความเหนื่อยมาอ่ะบได้เห็นแกตัวจบตอนนี้เอวังเพียงตอนนี้ลาลงเด้อบายบายสูคดีเด้อลูกหลานเด้อทำนาทีตัวเองให้มันสมบูรณ์เด้อบายบายหวังว่าลุกสุนทราจะได้ไปกินข้าวป่ากินข้าวแรงข้าวง่ายน้ำเด้อจะได้เห็นหน้าเห็นตาจะมีความสุขลุงสุนทราจะเลี้ยงเบิดมาลุงสุนทราจะเป็นเจ้าภาพเด้อ ได้คิดเข้าวงกันเนาะอ่ะบายบาย